รับบทบาทเป็นผู้หญิงทางด้านแม่ของคุณไพรัตน์
มาเลยจ้ะดวงแก้ว รับรองได้ มาบ้านพี่นะหายห่วงไม่ต้องกลัวเลยมาเลยจ้ะแก้ว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปลืมไป
ขอประทานโทษนะคะลิเก ขอประทานโทษนะคะ
ว่ายังไง
วันนี้เป็นงานไหว้ครู
อ่ารู้แล้ว
เอ่อ เอ่อผู้ชมมากมาย
ใช่
จดแหล่ตั้งแต่รู้ว่ากำหนดการที่สามสิบเอ็ดแล้วเราต้องเล่นวันที่สาม
อ๋อจดนั่นแหละมา
ตั้งตั้งใจจะจดเนื้อแหล่มาเพื่อ ให้ผู้ชมท่านได้ฟัง ว่าพนาภาเนี่ยก็แหล่เพราะไม่แพ้ดวงแก้ว
แหล่มากี่ท่อน
เออ เออ เก็บไปร้องปีหน้า เพราะปีนี้เดี๋ยวคณะสองเขารอแล้ว
โอเค
แก้ว ถ้าหากเข้าไป คุณแม่ของไพรัตถาม ไม่ว่าจะถามอะไรขอให้แก้วตอบอย่างเดียวว่าใช่จ้ะจริงจ้ะพูดแค่นั้นอย่างอื่นไม่ต้องพูดเลยนะ
อย่าดื้อ
จ้ะใช่จ้ะจริงจ้ะ
แค่นี้นะดีมากมา
จ้ะ
อย่าเพิ่งเข้าไป
ขอโทษนะคะ เพื่อสิ่งนี้จริงๆที่ออกมาเนี่ย
หนูอย่าดื้อนะ เวลาคุณนายถามไม่ดื้อนะถ้าดื้อตี
ขอบพระคุณนะคะ
รู้ไหม
เดี๋ยวให้โอ๊ตไหนคะ
ไม่ดื้อนะ
ค่ะโอ๊ตธนาว้ายคุณนายคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ดื้อนะ
แกอย่าลืมนะ
ไม่ตี
ใช่จ้ะจริงจ้ะใช่จ้ะจริงจ้ะ
หนูต้องแหล่ถึงจะได้รางวัล
รู้ไหมเอิญ
เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะคณะสองจ่อจะออกแล้วจะให้รางวัลรีบมาเลยนะคะ รู้ ใช่จ้าจริงจ้าไว้กันใช่ไหม
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณจ้า
ถ้าหากว่าแก้วกับเอิญไม่ดื้อเดี๋ยวจะพาไปขึ้นชิงช้าสวรรค์
ได้ ลูกชาย
คุณแม่ครับ
ลูกชาย
คุณแม่
เดี๋ยวแม่ตีเลยลูกขาลูก
สวัสดีครับคุณแม่
หนีเที่ยวหนีเที่ยวไม่ดีไม่น่ารักเลยยังไงคะ
คุณแม่อย่าเพิ่งว่าไพรัตเลยถึงไพรัตหนีเที่ยวแต่ไพรัตก็ทำความดีนี่คุณแม่
ฮะลูกฮะ
พูดกันเฉพาะเราสองคนแม่นี่
อ่าฮะ
นู่นนู่นแม่มองไปทางซ้ายแม่
ทางซ้าย
เห็นเด็กผู้หญิงสองคนไหมแม่
อุ๊ยตายแล้ว เอาเด็กที่ไหนมาลูกดูโดนโดนคดีพรากผู้เยาว์นะลูกนะ
โอ้ย กลัวทำไม
ทำไมอะ
ไม่ต้องกลัวหรอกรุ่นเนี้ยไม่มีวันโตมีแต่วันตาย
มึงดิ
พูดแรง
นี่
ฮะ
เอาไว้เถอะ
คุณแม่
ฮะลูก
อย่าพูดอะไรที่มันขัดหูขัดตาเด็กสองคนนี้นะ
ทำไมอะทำไม
เป็นลูกของเศรษฐีใหญ่ที่ดินเป็นพันๆไร่
ว้าย สภาพอย่างนี้นะลูก
อย่าใช้คำว่าสภาพเซลคุณแม่
อ๋อ อ๋ออยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ไหนเป็นเพลงใช่ไหม
อยู่ที่ ที่ สุพรรณจ้ะแม่
เขาว่ากันว่าคนสุพรรณนะแบบผ้าคีริ้วห่อทองเศรษฐีมีแต่ว่าไม่เข้าใจแต่งตัว
นี่คุณแม่ถ้าอย่างนั้นเอ่อไพรัตขอฝากฝากแก้วกับเกินด้วยนะเดี๋ยวไพรัต ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคุณแม่นะ
ได้ได้ได้ครับลูกชายไปอาบน้ำอาบน้ำตรงนี้แม่ดูแลต้อนรับเองลูก
แก้ว ใช้จ้ะจริงจ้ะอย่าลืมนะใช้จ้ะจริงจ้ะ
ใช่จ้ะจริงจ้ะ
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีลูกตายแล้วหน้าตาน่ารักจริงๆสวัสดีจ้า หน้าตาน่ารักสดใสสมวัยจริงๆแม่คุณทั้งสองชื่ออะไรนะชื่อหนูแก้วเหรอ
เดี๋ยวขอเชิญคุณป้าจำเรียง กับป้าพันธุ์ด้วยครับวันนี้เกิด
ขอกราบเรียนเชิญพี่ชำเลียงนะคะและก็คุณพี่พันธ์ด้วยนะคะเกิดวันที่สามกันยาตรงกันนะคะ รักกันเหมือนพี่น้องเมื่อเย็นนี้ก็ไปทำบุญร่วมกันมาแล้วที่บ้านวาสนเวศนะคะไปเลี้ยง คนชราถึงสองร้อยคนด้วยกัน นะคะปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่ง ปลื้มใจ ก็ ต้องขอโทษนะคะ
ขอแล้ว
ศิลปิน ศิลปินทุกๆท่านนะคะที่วันนี้เต็มใจมางานไหว้ครูกันอยู่ข้างหลังกันอีกมากมายก่ายกองเลยนะคะเสียดายเวลาของเรามีน้อยนะคะก็ขอโทษนะคะถือว่าวันนี้เรามาไหว้ครูกันแล้วก็มาร่วม Happy Birthday ให้กับ ดวงแก้วคุณพี่พันธ์และก็คุณพี่จำเรียง นะคะค่ะ ขอ
มายังครับ
กราบขอบพระคุณ นะคะขอบคุณศิลปินในทีมงานของดวงแก้วทุกๆคนแล้วก็เพื่อนๆศิลปินนะคะ น้องพรเทพพรทวี นะคะน่ารักมากแล้วก็แฟนคลับทุกๆท่านกลับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอให้มีความสุขทั่วๆกันนะคะ
เชิญป้าจำเรียงนะครับ
เชิญพี่จำเรียงพี่จำเรียงมายัง จ้ะจ้ะมานี่มานี่มานี่เลยพี่ มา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 พี่พันธุ์มานี่มานี่
โชคดีสุขีวันเกิด
เค้ก
สิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีนาคือ ทำสิ่งใดให้รุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
พอเลย สองเที่ยวเดี๋ยวทีหลังก็เที่ยวที่สามไง
ค่ะ
Happy birthday
โอ้โห เป่าขนาดนี้ใครจะกินก็กินนะกูไม่กิน กูบอกเลย กูตายห่า หรือว่าใครจะกินก็กินเหรอ
เลิกเลยดวงแก้วเลิกเลย
ค่ะ
ชุดที่สองเชิญเลยนะครับมาเป่าเค้กแล้วก็